สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ผมมาดูคุณตาเรียงฟืนในเตาถ่านนะ จะเผานะฮะ เตาที่แล้วเนี่ยใช้เวลากว่าจะเปิดเตาเท่าไหร่หกวันว่าห้าวันคุณตา
ห้าวัน
ห้าวันนะ นะครับผมจุดครึ่งวันแล้วก็เผาอยู่อีกประมาณนักสามวันแล้วก็ปล่อยให้เตาเย็นอีกสองวัน นะฮะใช้เวลาห้าวันแล้วก็เก็บถ่านแล้ว ได้ถ่านสิบสองกระสอบแล้วก็ได้เศษถ่านอีก สามสี่ กระสอบนะครับผม นะฮะก็คือถ่านเล็กๆนะก้อนเล็กๆเป็นเศษถ่าน นะเศษถ่านขายกระสอบละร้อยผมซื้อไปใส่แปลงผัก นะครับผม แล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเรียงเรียงฟืนนะฮะ เที่ยวนี้ฟืนเป็นไม้ยูคาท่อนใหญ่ทีเดียวท่อนเท่าๆขานะครับผมนะฮะ แล้วก็ผมจะให้ดูท่อ นะฮะ ท่อระบายอากาศแล้วก็ท่อจุดไฟนะฮะ ท่อเนี่ยวางลงจาก จาก ผิวพื้นเนี่ยประมาณสัก เกือบเกือบเมตรปลายท่ออยู่ตรงนั้นท่อที่หนึ่งอันนี้เป็นเขาเรียกท่อระบายอากาศท่อที่สอง ท่อที่สาม อยู่ตรงนั้นนะครับผม เตาเนี่ยขุดลึกทีเดียวนะ คุณ ลุงลงไปเนี่ยสูงท่วมหัวทีเดียว
ประมาณสองเมตร
นะ ประมาณสองเมตรคุณลุงว่าประมาณสองเมตร แล้วก็ใช้ ใช้เสาคอนกรีตสำเร็จรูปนะเอาเอาท้ายขึ้น เอาหัวลง <laughs> แล้วก็เอาแผ่นสแลบนะหรือว่าแผ่นคอนกรีตสำเร็จนะมาปู ซ้ายฝาหน้าหลังนะฮะ ทำเป็นเป็นเป็นกรอบบนนะครับผม ส่วน ท่อจุดไฟเนี่ยก็ ลงจากพื้นมานักหนึ่งเมตรนะครับผมครึ่งเดียว นะพอจุดแล้วเนี่ยถ่านมันก็จะร่วงลงไปข้างล่างนะก็จะทำให้ด้านหน้ามีที่ว่างเพื่อให้ถ่านลงไปไปเผานะฮะ แล้วก็ จุด ให้ เตาติดครึ่งวัน นะเผาไว้อีกสามว่าสี่วันเผาเนี่ย ก่อนก่อนปิดรูนี่กี่วันคุณคุณตา
นะ ไป
เผาก่อนปิดก่อนปิดรูไม่ให้อากาศเข้า
มันมันไม่หมดมันไม่หมดแค่สามวัน
สามวัน นะฮะเผาสามวันแล้วก็
ปิดไว้
ปิดรู นะให้เย็นอีกสองวัน แล้วก็รื้อ นะใส่เตาใหม่ เดือนหนึ่งเผาได้ห้าครั้ง
อาทิตย์ละครั้งสี่อาทิตย์หนึ่งมีสี่ครั้งใช่ไหม
อ๋อ
เดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์
อาทิตย์ละครั้งนะอ๋อเดือน ก็ใช้เวลาเจ็ดวันแต่ละครั้ง <laughs> รวมทั้งเสร็จแล้วกว่าให้เย็นเจ็ดวัน นะครับผมนะ ก็ เดือนหนึ่งคุณลุงก็จะเผาได้ประมาณ สี่ครั้งก็ประมาณห้าสิบ
สี่วัน
ห้าสิบกว่ากระสอบ นะวันนี้ได้สิบสองบางวันก็ได้สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับผมแล้วแต่ว่าเรียงฟืนฟืนเล็กฟืนใหญ่ถ้าฟืนเล็กๆเนี่ยก็เรียงได้มากฟืนใหญ่ก็เรียงได้น้อยนะครับผม นะอันนี้ก็คือ อาชีพสีดำนะเผาถ่านครับผม <laughs> การทำมาหากินของคุณลุงนะฮะ ทำมาหากิน ที่ไม่เบียดเบียนใครนะฮะ
อาชีพเสริมอาชีพเสริม
นะครับผม
นี่หลักทำนาเนาะ
กับธุรกิจสีดำเผาถ่านครับผมสวัสดีครับคุณลุง
ครับผม